และนี่คือ EP ที่ 21 นะคะ เขาว่ากันว่าถ้าหากว่าเราทำอะไรนะคะ เดิมๆซ้ำๆนะคะ ให้ครบอย่างน้อยนะคะ 21 วัน เราจะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆค่ะ น้องๆก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าน้องๆนะคะ ดูคลิปติวฟรีของเรานะคะ ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 21 น้องๆก็กำลังจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำข้อสอบนั่นเองค่ะ EP ที่ 21 นี้นะคะ รับประกันเลยค่ะว่าก็ไม่ทำให้น้องๆผิดหวังอีกเช่นเคยค่ะ น้องๆทุกคนนะคะจะได้เทคนิคใหม่ๆ ไปทำข้อสอบเพื่อเพิ่มทักษะความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องการทำข้อสอบของตัวเองนั่นเองค่ะ ส่งกำลังใจนะคะให้กับพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ได้ด้วยการกดไลค์นะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เรามาติวกันนะคะ ด้วยการทำข้อสอบค่ะกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้มาถึง EP ที่ 21 แล้วนะคะ ในเรื่องของคำกริยาตอนที่ 1 ค่ะ ไปทำข้อสอบพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อ 1 ถามว่าข้อใดไม่เป็นคำกริยานะคะ ก่อนอื่นน้องๆมาดูกันก่อนนะคะ ว่าคำกริยาเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการของนามหรือว่าสรรพนามนะคะ เพื่อให้รู้ว่านามหรือว่าสรรพนามนั้นเนี่ยทำหน้าที่อะไร หรือว่าเป็นการแสดงการกระทำของประธานในประโยคนั่นเองค่ะ ข้อ 1 นอน นอนเป็นกริยาไหมคะน้องๆ นอนเป็นกริยานะคะ ข้อ 2 มองเป็นกริยาไหมคะ มองก็เป็นกริยานะคะ ข้อ 3 หยิบเป็นกริยาไหมคะ หยิบก็เป็นกริยาค่ะน้องๆ ข้อ 4 แมว แมวเป็นกริยาไหมคะ แมวไม่ใช่กริยานะคะ แมวเป็นคำนามนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อ 4 นั่นเองค่ะ เพราะว่าแมวไม่ใช่คำกริยานะคะน้องๆ มาถึงข้อที่ 2 ค่ะ ถามว่าประโยคในข้อใดมีคำกริยา 1 แมวตัวนี้สีดำ น้องๆว่ามีกริยาไหมคะคำนี้แมวตัวนี้สีดำไม่มีคำกริยาในประโยคเลยนะคะ ข้อ 2 สุนัขเป็นของพี่ มีไหมคะ มีคำว่าเป็นนั่นเองนะคะ ข้อ 3 ท้องฟ้าสีทอง ไม่มีคำกริยานะคะ ข้อ 4 บ้านหลังใหญ่มาก ข้อนี้ก็ไม่มีคำกริยาค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ 2 นั่นเองค่ะ เพราะคำว่าเป็นคำว่าเป็นเป็นคำกริยานะคะ เป็นคำกริยาชนิด วิกตัด ถกริยานะคะหรือว่ากริยาที่ต้องการส่วนเติมเต็มนั่นเองค่ะเป็นคำกริยาที่ไม่มีความหมายในตัวเองนะคะต้องมีคำอื่นๆมาประกอบนั่นเองค่ะเช่นคำว่าเป็นนี่แหละนะคะเราเรียกว่า วิกตัตถกริยานั่นเองค่ะข้อ2คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ มาถึงข้อ3นะคะถามว่าข้อใดเป็นชนิดของคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับนะคะเรามาดูกันนะคะน้องๆข้อ1กริยานุเคราะห์กริยานุเคราะห์คืออะไรคะกริยานุเคราะห์ก็คือ กริยาช่วยกริยาหลักนั่นเองค่ะ ข้อ2วิกตถกริยานะคะวิกตัตถกริยาคือกริยาที่ทำไมคะกริยาที่ไม่มีความหมาย ในตัวเองนะคะต้องมีคำอื่นๆมาช่วยมาเติมเต็มนั่นเองค่ะส่วนสกรรมกริยาก็คือกริยาที่ ต้องมีกรรม มารับนะคะส่วนอากรรมกริยาคือ กริยาที่ ไม่ ต้องมี กรรมมารับ นะคะให้สังเกตว่าคำว่าอะนั่นเองจำง่ายๆอะคือไม่นะคะไม่ต้องมีกรรมมารับเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือข้อไหนคะ ก็คือข้อ3นั่นเองค่ะสกรรมกริยานะคะเป็นกริยาที่ทำไมคะที่ต้องมีกรรมมารับนั่นเองค่ะ ข้อ4ค่ะถามว่าข้อใดใช้กริยานุเคราะห์นะคะกริยานุเคราะห์คืออะไรคะน้องๆกริยานุเคราะห์ก็คือกริยาช่วยกริยาหลักนั่นเองนะคะ ก็คือจะมีกริยาหลักอยู่แล้วก็จะมีคำที่อยู่ข้างๆกริยาหลักเราเรียกว่ากริยาช่วยนั่นเองค่ะมาดูกันนะคะข้อ1ค่ะสุนัขแทะกระดูกนะคะเรามาดูกริยากันก่อนนะคะกริยาคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า แทะนั่นเองนะคะข้อ2ม้ากำลังวิ่งกริยาหลักก็คืออะไรคะวิ่งข้อ3แม่ล้างจานกริยาก็คืออะไรคะล้างข้อ4พ่อหัวเราะนะคะกริยาก็คืออะไรคะหัวเราะนั่นเองแต่ละประโยคเราได้กริยากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดู กริยาช่วยกันนะคะกริยาช่วยคือ กริยาที่ช่วยตัวกริยาหลักนั่นเองค่ะสุนัขแทะกระดูกแทะเป็นกริยาหลักนะคะมีกริยาช่วยไหมคะไม่มีกริยาช่วยนะคะข้อนี้ไม่มีค่ะข้อ2ม้ากำลังวิ่งนะ วิ่งคือกริยาหลักนะคะมีคำช่วยไหมคะมีใช่ไหมคะนั่นคืออะไรคะคำว่ากำลังนั่นเองค่ะกำลัง นะคะเป็นกริยาช่วยนะเป็นกริยาช่วยคำว่าวิ่งซึ่งเป็นกริยาหลักนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะมีกริยานุเคราะห์หรือว่ากริยาช่วยค่ะแม่ล้างจานไม่มีกริยาช่วยพ่อหัวเราะก็ไม่มีกริยาช่วยนะคะเพราะฉะนั้นคำที่ถูกต้องคือข้อไหนคะน้องๆคำว่าม้ากำลังวิ่งข้อ2นั่นเองค่ะคำว่ากำลังเป็นกริยานุเคราะห์นะคะหรือว่ากริยาช่วยกริยาหลักนั่นเองค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะข้อที่5ค่ะวิกตถกริยาหมายถึงข้อใดนะคะข้อ1คำกริยาที่ไม่มีความหมายในตัวเองนะคะคำกริยาที่ไม่มีความหมายในตัวเองต้องมีคำอื่นมาประกอบจึงจะได้ความนะข้อ2ค่ะคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับอันนี้คืออะไรคะน้องๆจำได้ไหมคะคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับก็คือ สกรรมกริยานั่นเองค่ะข้อที่3คำกริยาที่ต้องมีกรรมมารับนะคะที่ต้องมีกรรมมารับ ที่ไม่ต้องมีกรรมมารับคืออะไรคะอกรรมกริยา ข้อที่4ค่ะคำกริยาที่ต้องทำไมคะมีหน้าที่ช่วยคำกริยาสำคัญนั่นเองคำนี้เราเรียกอะไรคะ เราเรียกกริยา ช่วยนั่นเองหรือว่ากริยานุเคราะห์นะคะเพราะฉะนั้นคำกริยาที่ไม่มีความหมายในตัวเองนะคะต้องมีคำอื่นมาประกอบเราเรียกว่าอะไรคะน้องๆ เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าวิก ตัถ กริยานะวิกตถกริยานะคะคือคำกริยาที่ไม่มีความหมายในตัวเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ1นั่นเองค่ะ
และนี่นะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนนะคะ ที่บ้านครูปู้เดอะติวเตอร์ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ดูคลิปติวฟรีแล้วนะคะ ก็อยากที่จะมาสมัครเรียนพิเศษกับเรานะคะ ตอนนี้เราขอเปิดรับเฉพาะช่องทางออนไลน์ก่อนนะคะ ที่หน้าร้านที่สถาบันตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนั่นเองค่ะถ้ายังไงนะคะก็รบกวนนะคะน้องๆทุกคนนะคะ ฝากกดติดตามข่าวสารทาง Channel YouTube หรือว่าทางเพจคลิปติวฟรีของแต่ละช่วงชั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นทางเพจบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์เพื่ออัปเดตข่าวสารนะคะว่าเราจะเปิดสอนอีกทีกันเมื่อไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นทางช่องทางการสอนออนไลน์นะคะ แบบตัวต่อตัวหรือเป็นแบบกลุ่มย่อย ตอนนี้เราเปิดแล้วค่ะ สามารถที่จะทักเข้ามานะคะ สอบถามรายละเอียดนะคะ ได้ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะในคลาสเรียนค่ะ